Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราซื้อจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็พอดแคสต์บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ได้สาดน้ำเล่นกันสนุกสนานไปเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังเย็นไม่พอนะคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้อนำเอาเครื่องดื่มคลายร้อนเย็นๆมาฝากค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ศัพท์ของเราวันนี้นะคะ หยินเลี่ยว หยินเลี่ยว ก็คือเครื่องดื่มค่ะ หยินเลี่ยว พินอินนะคะ yin เสียงที่3 อ่านว่าอิน อิน ส่วนเลี่ยวนะคะ liao เสียงที่4 ค่ะ วางไว้บนตัว a นะคะ เลี่ยว เลี่ยว อินเลี่ยว หมายถึงเครื่องดื่มค่ะ请问您喝点什么？请问您喝点什么？รับเครื่องดื่มอะไรดีคะทุกคน คำถามนี้นะคะ มักจะเป็นคำถามที่พนักงานในร้านอาหารนะคะ มักจะถามเราหลังจากที่เราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่าอาจจะถามก่อนก็ได้นะคะว่า请问您喝点什么？รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ请问เป็นการเริ่มต้นคำถามอย่างสุภาพค่ะ请问แปลว่าขอถามหน่อยค่ะ请问您喝点什么？รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ เครื่องดื่มแรกที่เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่ชาวจีนทุกคนโปรดปรานที่สุดนะคะ ก็คือนี้เลยค่ะ น้ำชานะคะ เรียกว่าชา เดี๋ยวเราซื้อจะไปดูคำศัพท์น้ำชาหลากหลายชนิดค่ะ น้ำชาแรกนะคะ ชาเขียว ภาษาจีนจะเรียกว่า ลี่ฉา ลี่ฉา ชาเขียว ดูชาตัวต่อไปค่ะ หงฉา หงฉา ชาดำ หงจริงๆแปลว่าสีแดงใช่ไหมคะ แต่ว่าหงฉาก็คือ black tea เป็นชาดำค่ะ หงฉา ชาดำ ต่อกันที่ชาตัวถัดไปนะคะจีฮวาฉา อันนี้ช่วยแก้ร้อนในได้ดีด้วยนะคะจีฮวาฉา ชาเก๊กฮวยค่ะจีฮวาฉา แก้ร้อนในได้ดีเลยค่ะ จีฮวาก็หมายถึงดอกเก๊กฮวยนั่นเองนะคะจีฮวาฉา ชาเก๊กฮวยค่ะ ตอนนี้เราไปดูชาอันดับ มั่วลี่ฮวาฉา อันนี้หอมมากนะคะ เราซื้อชอบค่ะ มั่วลี่ฮวาฉา ก็คือชามะลินั่นเองนะคะ กินหอมๆสดชื่น ชื่นใจในยาม ร้อนๆได้ด้วยค่ะ มั่วลี่ฮวาฉา ชามะลิค่ะ ชาอันดับต่อไปค่ะหนิงเหมิงฉา อันนี้ก็เพิ่มวิตามินซีเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ หนิงเหมิงฉา ชามะนาวค่ะ ชาอันดับต่อไปค่ะ หน่ายฉา ก็คือชานมนั่นเองนะคะ หน่ายฉา หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในปัจจุบันก็คือเจิ้นจู้หน่ายฉา ชานมไข่มุกค่ะ เจิ้นจู้ก็คือไข่มุกนะคะ หน่ายฉา ก็คือชานมค่ะ แปลตามตรงๆตัวอักษรเลยนะคะ เจิ้นจู้หน่ายฉา ชานมไข่มุกนั่นเองค่ะ ไปดูชาอันดับสุดท้ายค่ะ ชานี้นะคะ คนกวางตุ้งชอบรับประทานค่ะ เป็นที่นิยมกันมากๆนะคะ เพื่อแก้ร้อนในค่ะ เหลียงฉา เหลียงฉา ก็คือชาสมุนไพรนั่นเองนะคะ หรือที่เรารู้จักแบบพวกจับเลี้ยงอะไรประเภทนี้นะคะ ก็จัดว่าเป็นเหลียงฉาอย่างหนึ่งค่ะ ชาสมุนไพรเหลียงฉา จะประกอบด้วยสมุนไพรจีนต่างๆ ที่ช่วยแก้ร้อนในได้ดีอย่างแบบพวกหล่อฮังก้วย เดี๋ยวเราไปดูหยินเลี้ยวอันดับต่อไปที่ไม่เกี่ยวกับชาแล้วค่ะ ไม่ใช่น้ำชาแล้วนะคะ น้ำนี้ค่ะ น้ำสาลี่ ก็ช่วยคลายร้อนได้ดีนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่าหลีสุยค่ะ หลีสุย น้ำสาลี่ หยินเลี้ยวหรือว่าเครื่องดื่มคลายร้อนอันดับต่อไปค่ะ น้ำแตงโม ซีกวาจือ ซีกวาจือ เราได้เรียนตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนนี้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าซีกวาเนี่ยเป็นผลไม้คลายร้อนที่ดีมากๆในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ รับประทานแตงโมเยอะๆ จะช่วยให้ร่างกายเย็นขึ้นค่ะ ซีกวาจือก็เป็นเครื่องดื่มที่ ช่วยคลายร้อนได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ซีกวาจือน้ำแตงโมค่ะ ใครที่ไม่ชอบรับประทานแตงโมเป็นเนื้อๆนะคะ ก็เลือกทานเป็นน้ำผลไม้แบบนี้ก็ได้ค่ะซีกวาจือน้ำแตงโมค่ะ 饮料ยอดนิยมของชาวจีนอีกอันนึงในช่วงฤดูร้อนก็คืออันนี้ค่ะ น้ำถั่วเขียวนะคะ ก็คือลี่โต้ทัง ลี่โต้ทัง น้ำถั่วเขียวค่ะ ดื่มช่วยคลายร้อนแล้วก็ขับพิษฆ่าเชื้อโรคในตัวได้ด้วยนะคะเนี่ย น้ำถั่วเขียวเนี้ยค่ะลี่โต้ทัง น้ำถั่วเขียวค่ะ อันนี้ทุกคนเคยเห็นไหมคะ เครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มโบราณของปักกิ่งค่ะ ใครเคยไปปักกิ่งอาจจะได้เจอนะคะ ลองเดาสิคะว่าข้างในเขาเป็นอะไร ภาษาจีนจะเรียกว่าเหลาเป่ยจิ้งส่วนไหน ไหน มีคำว่าไหนต้องเกี่ยวกับนมใช่ไหมคะ ส่วนหมายถึงเปรี้ยวค่ะ ส่วนไหนก็คือโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ เหลาเป่ยจิ้งส่วนไหนก็คือ โยเกิร์ตสไตล์ปักกิ่งดั้งเดิมค่ะ มีมาช้านานมากๆแล้วนะคะ รับประทานเขาก็จะใช้หลอดจิ้มแล้วก็ดื่มเอาอย่างนี้แบบนี้ค่ะ เป็นการรับประทานโยเกิร์ตสไตล์จีนโดยเฉพาะเลยค่ะ เหลาเป่ยจิ้งส่วนไหน โยเกิร์ตสไตล์ปักกิ่งดั้งเดิมค่ะ มีโอกาสไปปักกิ่งอย่าลืมไปหาลองรับประทานดูนะคะ และสุดท้ายค่ะ เครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆชื่นใจนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่า ชี่สุยค่ะ น้ำอัดลมนั่นเองนะคะ ชี่สุย น้ำอัดลม เอาละค่ะ หมดไปแล้วนะคะ หยินเลี้ยวที่เราซื้อมาฝากคลายร้อนวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์ดูนะคะ ลองไปทดสอบดูว่าเราจำได้กี่อันนะคะ คำแรกของคำว่าฉา ก็คือ ชานี้ค่ะ จากภาพอันนี้คือชาอะไรคะ เหลียงฉาค่ะ เหลียงฉา ก็คือชาสมุนไพรนั่นเองนะคะ ชามะนาวเรียกว่าอะไรเอ่ย หนิงเหมิงฉา หนิงเหมิงฉา ชามะนาวค่ะ อันนี้ล่ะคะ มีดอกเก๊กฮวยเบ้อเริ่มเลยนะคะ อยู่ในแก้ว ชาเก๊กฮวยจะเรียกว่า จีฮวาฉาค่ะ จีฮวา ก็คือดอกเก๊กฮวยนะคะ หรือว่าดอกคริสแซนทิมัม หรือว่าดอกเบญจมาศนั่นเองค่ะ จีฮวาฉา ชาเก๊กฮวยนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้คือชาดำเรียกว่า หงฉา หงฉา ชาดำค่ะ และชาเขียวจะเรียกว่า ลี่ฉา ลี่ฉา อันนี้ล่ะคะ 茉莉花茶ชามะลิค่ะ 茉莉花茶สุดท้ายนะคะเจิ้นจู้ไหนชานั่นเองค่ะ เจิ้นจู้ไหนชา ชานมไข่มุกค่ะ ดื่มชาเยอะๆนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะช่วยทำให้ล้างพิษในร่างกาย และช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดความอ้วนได้ด้วยค่ะ คนจีนเขาแนะนำให้ดื่มชาระหว่างมื้อนะคะจะทำให้ช่วย ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชีทาหยินเลี่ยวหรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ หลีสุย น้ำแตงโมเรียกว่า ซีกวาจือซีกวาจือ น้ำโซดาหรือว่าน้ำอัดลมนะคะจะเรียกว่า ชี่สวย ชี่สวย น้ำอัดลม อันนี้ก็คือ ลี่โต้ทังค่ะน้ำถั่วเขียวค่ะลี่โต้ทังน้ำถั่วเขียวค่ะเติมน้ำตาลกรวดลงไปนะคะกินดีมากๆเลยค่ะ ทำรับประทานเองก็ได้นะคะอันนี้เครื่องดื่มนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ และสุดท้ายอันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ เหลาเป่ยจิ้งซวนไหน เหลาเป่ยจิ้งซวนไหนก็คือโยเกิร์ตสไตล์ปักกิ่งดั้งเดิมค่ะ จบแล้วนะคะ请问您喝点什么รับเครื่องดื่มอะไรดีคะทุกคน อย่าลืมบอกมาบ้างนะคะว่าเครื่องดื่มที่โปรดปรานในนี้นะคะมีอะไรบ้างที่ทุกคนชอบค่ะ เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。